สวัสดีพี่น้องชาวแฟนเพจ Facebook ชาว YouTube ชาวครีเอเตอร์ มือใหม่มือเก่า ซาวหน้าซาวหลัง พี่น้อง มื้อนี้ผมสิพามากินเมนูย่าง ย่างมันแต่ก่อนนะ ย่างหมากไข่หลัง จวดๆ
พี่น้อง จวด
มา มาจวด ซอยกัน
กล้องอุสักสั่น
มันเยอะไหม พอดีไหมล่ะ
พอดีเลย แต่กล้องอุสักสั่น
กะอย่าตีงเด้อ อีหล่าอย่าตีงของ
หนูจะตีงอะไร อุสักกะปาด
นะพี่น้อง ผมซอยละ ซอยใส่เขียงไว้แล้ว จวดๆ ละ สิพามาห่อ ใส่ชะพูมานี่ ผักครับ ผักเพียบเลย บักเขือ บักแตง ผักหอมผักชีเนี่ย เขาเอิ้นผักชีลาว เอ้ย หอมลาว หอม จัก ผักชีไทยนะ
แล้วก็มะเขือ บักแตง
ใส่อันนี้เข้าไปเนาะพี่น้อง ตะไคร้ บักพริกแหน่จักหน่วย จวดๆ เข้าไป บักพริกแห้ง มันจั่งหอมพี่น้อง วิธีการห่อ มาเด้อ แซ่บๆ นำกันกับแจ่ว เขาเอิ้นแจ่ว แจ่วส้มเนาะแม่ แจ่วจวดๆ เนาะ อื้อหือ เบิดเท่านั้นพี่น้อง ลืมข้าวปุ้นใส่
อร่อยไหมอ่ะ อันนี้อร่อยไหม หวานอะ แซ่บ
เราต้องมานั่งที่ เราต้องเอาโต๊ะมาพี่ แซ่บขนาดพี่น้อง ห่อ
เก้าอี้ล่ะ
อ้ายมาอ้าย
เอาหายหมดแล้ว
อันนี้กินอันนี้ลง YouTube เฮ็ดวาดไปซั่นแหละ
อุ้ยอุ้ย พ่ออุ้ย
ได้สุยามครับ
โอ้ย
อืม
บิมบอกอุ้ยบอกสอจานมาเธออุ้ยสอยตื่นนะได้เลย
อืม
นอกจากก็ค่อยซื้อมาไม่ใช่เจ้าคนเดี๋ยวกินมันก็เจ้า เนาะ ต้องก็ค่อยซื้อมาให้เจ้าซอยกินกับอันนี้เนาะ
อืม เพิ่นมารับซื้อ ของเก่าเนาะครับเนาะ ได้เงินดีครับเนาะ แม่มาซิมหนึ่งหนึ่งแซ่บไหม
อ๋ออุ้ยนี่หนูเอา เอาข้าวปุ้นหนูมา มาขอหลัง อืม
มันนี่ไฟแห้งให้จ้ะ
ย่างหัวใจพี่น้อง คือจะบ่ได้ยินเสียงยำเพราะว่าผมบ่ได้ใส่ไมค์เนาะ ซอยครับพี่น้อง ซอยไปนำกินไปนำ
ขอผักบุ้งหน่อย
กล้วยเริ่มมือเรา
วันไหนเพื่อนนึงก็ไม่เรียนเลย
หน้าเป็ดเต๋อ
ยิงเมียก็ได้
มาแม่
ด้วย
ย่างอัน เขาเอิ้นย่างเตอก็อุ๊ย
เดือนร้องไห้เหรอ
เนี่ยฝรั่งเรามาเตี้ยมากกันอันนี้เนาะ มีแต่น้อยๆเฮ้
เออมารถร้านน้อยๆกันไหน
กินอันนี้ให้หน่อยได้ไหมกินไม่เป็น เอ้ยกินใบมันไม่เป็น
เดี๋ยวข้าเจ้าหันก็ขวดอยู่ข้าง
ไว้รอบหน้าเพิ่นเอาไปรอบหน้า
เอาไหม
มาพี่น้องมาจวดๆกัน
ไป
แซ่บๆเหมือนกัน ไว้ส่ำนี้นะพี่น้อง ครับ